สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Test Anc นะครับผมนะมีเพื่อนๆนะครับขอมาว่านะให้ผมนะทำคลิปเกี่ยวกับการเฉลยในส่วนของเงินสีเขียวในแผนที่ที่สามก็คือแผนที่นี้นั่นเองนะครับผมนะ และนี่ก็คือคอมเมนต์นะครับที่น้องเขาบอกว่าเฉลยเงินสีเขียวแผนที่อันดับที่สามหน่อยครับ ซึ่งตอนนี้นะผมสามารถเปิดได้เท่านี้นะเพราะว่าผมยังไม่สามารถเปิดทั้งหมดได้ตอนนี้มีบัตรสีฟ้ายังไม่ครบนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะผมก็จะทำการถอนเงินนะเป็นเงินสีเขียวอยู่ด้วยกันเนาะซึ่งจะถอนที่อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะก็ครั้งแรกที่ผมถอนไปคือหนึ่งร้อยหกสิบ บาทอันนี้ทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้ทุกคนนะมาที่แผนที่ว่าผมมีในส่วนของการ์ดสีฟ้าอยู่ด้วยกันสองใบด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมจะสุ่มเปิดอันนี้ละกันนะครับตรงนี้เนาะ กดปั๊บเลยปั๊บอ่านได้เป็นส่วนของเหรียญทุกคน แล้วก็ขอสุ่มในส่วนของอันนี้ละกันนะครับ อ่าได้เหรียญเหมือนกันนะ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับปัจจุบันนะในส่วนของแผนที่ที่สามนะครับอันดับสามของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเนาะใครที่อยู่แผนที่อันดับสามแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเออจะกดสุ่มตรงไหนนะก็ลองกดสุ่มตามผมนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าแผนที่นะจะเหมือนกันหรือเปล่าหมายความว่าแผนที่ถ้าหากว่าผมเปิดสุ่มอันนี้ผมได้เงินสีเขียวนะเพื่อนๆสุ่มตรงนี้น่าจะได้เงินสีเขียวหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนเนาะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ดูนะในส่วนของบัญชีตัวแทนนะมีการแจ้งเตือนนะครับ บัญชีตัวแทนนะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหาเหรียญโกได้หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญโกนะก็จะได้ไปแปดสิบเหรียญโกนะครับผมนะซึ่งหาได้จากไหนหาได้จากงานประจำวันนะครับ อันนี้เลยเนาะงานประจำวันคือเก้าสิบห้าโกแปดสิบโกสามสิบโกแปดสิบโกอะไรพวกนี้นั่นเองทุกคนเนาะแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะผมก็รับไปเลยนะแปดสิบโกด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ที่ผมได้รับมานะจากการเล่นเกมก็สามารถถอนได้เลยทุกคนนะ ถอนแล้วก็มันก็จะไปเข้าที่บัญชีนี้ต่อทุกคนเนาะ โอเคนะครับในส่วนของเลเวลที่สามนะครับ ผมต้องหาในส่วนของไอเทมสีเขียวนี้นะให้ครบเก้าร้อยทุกคนอีกขาดอีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะก็จะครบไปนะเพราะครบก็อัปเกรดเป็นเลเวลที่สามเนาะซึ่งเลเวลที่สามนั้นจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อไปทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับคนที่สนใจในส่วนของแอปนี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการ วิธีการสมัครสมาชิกกันนะครับผมนะตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอนก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยเนาะแล้วก็จะทำการถอนเงินนะสี่ร้อยเก้าสิบบาทเนาะจะกดคำว่าถอนนะครับแล้วก็ทำการถอนเลยนะครับผม โอเคทุกคนผมก็ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็กดคำว่ายินดีรับนะครับ หลังจากกดเรียบร้อยแล้วนะก็ยอดคงเหลือก็เหลือที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทจุดห้าสิบห้า สตางค์แล้วก็ประวัติการถอนเงินนะครับผม นี่ทุกคนนะสี่ร้อยเก้าสิบบาทกำลังทำรายการอยู่นะครับผม โอเคทุกคนนะถ้าใครสนใจแอปนี้นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครสมาชิกวิธีการดาวน์โหลดแอปนี้กันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมนะตรงนี้นะครับก็ดูวิดีโอนี้อยู่เนาะให้เรากดที่เพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมนะกดเพิ่มเติมนะครับจากนั้นก็กดที่เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ลิงก์นะครับลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์โหลดแอป biu biu man นะครับ B I U biu man หรือเปล่านะอ่านผมอ่านว่า biu man ทุกคนเนาะแล้วก็จากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลด now นะครับผมจะพามาที่ Google Play Store นะให้เรากดติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทางแอปพลิเคชันกดทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีปุ่มคำว่าเล่นเหมือนผมแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็รอสักครู่นึง มาถึงตรงนี้นะครับผมนะเราก็ทำการล็อกอินนะมันจะมีเด้ง pop-up เด้งให้เราเข้าสู่ระบบนะหรือล็อกอินเข้าสู่บัญชีนะครับมันจะมีสองวิธีหนึ่งบัญชีหนึ่งวิธีการเข้าสู่ระบบด้วยการใช้บัญชีของ Gmail หรือ Google นะสองวิธีการเข้าสู่บัญชีด้วยการใช้ Facebook นั่นเองนะครับเราเลือกได้เลยนะครับผมนะพอเราเลือกแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปทุกคนนะมารับเงินฟรีเป็นเงินสีเขียวนะสามสิบสองบาททุกคนเนาะมาที่เมนูนี้เลยเนาะแล้วก็กดใส่ ไอ ดี คำเชิญนะครับจะใส่ของใครก็ได้ทุกคนนะเพราะว่าจะได้เท่ากันสามสิบสองบาทเหมือนกันเลยทุกคนนะจะใส่ของผมก็ได้จะใส่ของคนอื่นก็ได้หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้เหมือนกันนะก็สามารถเล่นแอปนี้ได้เหมือนกันเนาะถ้าไม่ใส่ก็จะไม่ได้สามสิบสองบาทถ้าใส่ก็จะได้สามสิบสองบาทนั่นเองนะครับผมนะพอเราใส่แล้วนะครับก็กดคำว่าส่งได้เลยนะครับผมนะของผมก็เป็นสาม เจ็ด สาม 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 หก เจ็ด หกนะครับผม ก็มาถึงตรงนี้นะครับเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับเราสามารถเล่นเกมทั้งหมดสิบตานะครับนี่ทุกคนนะสิบทับสิบนะครับก็แต่ละเกมที่เราเล่นก็จะได้รับเป็นเงินสีเขียวนะครับนี่ทุกคนแล้วก็จะได้รับจะได้รับเหรียญโกด้วยแต่ว่าเหรียญโกที่เราเล่นจะไปสะสมที่บัญชีตัวแทนตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเราสามารถถอนได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นเป็นเลเวลสองนั่นเองนะครับผม เราไปเล่นกันเลยทุกคนเนาะ อ่าเกมนี้นะครับเป็นเกมอัปเกรดอ่าอัปเกรดในส่วนของไอเทมหรืออัปเกรดในส่วนของทักษะนี่คือทักษะของเราเนาะผมก็จะเอา เลือกเราจะเอาอันไหนก็ได้ทุกคนเนาะตรงนี้นะครับ เราเอาปั๊บจะได้แค่หนึ่งดาวถ้าเราจะเอาเป็นสามดาวเลยต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับผม อ่าตอนนี้ผมก็เอาแค่ดาวเดียวก่อนนะเพราะว่าผมจะหา อ่าถ้าหากว่ามีทักษะที่มันดีๆนะครับผมอ่านนี่ทุกคนอย่างเช่นทักษะนี้ผมผมจะเอาเลยนะ ผมจะเอาเป็นในส่วนของระดับสูงสุดเลยนะครับผม หลังจากที่ผมอัปเกรดแล้วทุกคนนะผมก็ได้เป็นในส่วนของดาวนะครับผมตรงนี้ก็จะสะดวกมากเลยทุกคนนะในส่วนของการเล่นแอปนี้ทุกคนเนาะของการเล่นเกมนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีดของผมก็เลเซอร์ก็เป็นสองดาวเหมือนกันนะครับทีนี้นะผมจะพยายามหามีดบินนะแต่ว่าผมยังไม่เจอนะครับผมผมก็เลยต้องเอาทักษะอื่นๆนะครับผมที่มันเกี่ยวข้องกับสายฟ้าหรือไม่ก็ไฟฟ้านั่นเองนะครับเราสามารถอัพทักษะได้ถึงเลเวลหกในเลเวลเจ็ดทุกคนตอนนี้อยู่ในเลเวลห้าเนาะ ก็สามารถอัพได้อีกสองทักษะด้วยกันนะครับอ่าผมจะเอาอันนี้เนาะเกียวเชียร์นะครับหรือจะเป็นในส่วนของเกราะป้องกันเรานั่นเองทุกคน ถ้ามีมีดบินก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า อ่ะไม่มีทุกคนเอาหน้าไม้แล้วกันทุกคนเนาะ แล้วก็เราก็จะเจอบอสนะครับ เพราะว่าเป็นเลเวลเลเวลเจ็ดทุกคนเนาะ โอ้บอสตัวนี้นะครับดุร้ายเหมือนกันทุกคนนะ เฮ้ยเกือบแล้วทุกคน แต่ว่าผมมีพระผ่าอยู่นะพระผ่าเป็นเลเวลสามอยู่ทุกคน ก็พอที่จะสู้ได้แหละทุกคน นี่ทุกคนนะโอ้ย ตายไหมเออผมชนะทุกคนนะเกือบตายไปผมทำคะแนนจากเกมนี้ได้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสิบแปด นะครับ หรือเป็นเหรียญโกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ โกนั่นเองนะครับผมนะ ก็ได้เงินมา หนึ่งจุดหกสอง บาทด้วยกันนะครับ กดบ้านไปแล้วก็เงินก็จะมาถูกสะสมตรงนี้ แล้วก็เหรียญที่เราได้รับเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ กดนำออกแล้วก็จะหักค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมนะ ต่อไปก็คือเราต้องทำงานรายวันนะครับ ให้สำเร็จทุกวันเลยทุกคนนะ ให้สำเร็จทุกอันเลยเนาะ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วในส่วนของใช้ สามสิบ นาทีในการหรือเล่นแอปนี้ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ต่อมาวิดีโอสะสมนะครับ ดูไปแล้ว สิบ วิดีโอด้วยกัน แล้วก็อันนี้นับดูวิดีโอ ห้า วิดีโอด้วยกันนะครับ เสร็จสิ้นงานโต้ตอบ ห้า งาน แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็เล่น สอง งานด้วยกันเนาะ แล้วก็ผ่านเกมนะ ก็คือ สิบ ด่านผมก็ทำแค่ สี่ สี่ เกมอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ส่วนการเชิญเพื่อนมันจะมีต่อไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ รางวัลที่เราจะได้รับก็คือข้างหลังนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นการ์ดสีฟ้ากับในส่วนของไอเทมสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญโกนะครับ ที่เราจะได้รับเอาไว้สะสมถอนเงินนะครับผมนะ การถอนเงินของแอปนี้นะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ในส่วนของเงินสีเหลืองตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เช่นกัน ส่วนเงินสีเขียวนั้นขั้นต่ำอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับผมนะ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็กดคำว่าเชิญเลยเผื่อใครจะมีช่องทางการเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยอย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยนะครับ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของเช็คอินตรงนี้นะ กดเช็คอินตรงนี้นะครับ มาเช็คอินทุกวันนะจะได้รับรางวัลด้วยนะครับ ตามนี้รางวัลตามที่เราเช็คอินเลยทุกคนเนาะ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของแผนที่นะครับ นี่ทุกคนเนาะ ก็เอาแผนที่นะครับของเราแล้วก็ไปหาบัตรสีฟ้าแล้วก็มาเปิดแผนที่ได้ แผนที่ของผมนี่ต้องเปิดทั้งหมดสามสิบหกอันนะสามสิบหกเลยทุกคนเนาะ ก็ต้องไปหาบัตรสีฟ้าทั้งหมด สามสิบหก นั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ skin นะ หรือชุดของเรานะครับ ชุดในการเล่นเกมเนาะ ตอนนี้ผมใส่ชุดนี้อยู่ ถ้าผมจะใส่ชุดอื่นก็ต้องไปกดตรงนี้ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอถึงจะสามารถเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีสีขาวได้นั่นเองนะครับผมนะ และนี่คือแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดที่สามารถสร้างรายได้ได้ผ่านมือถือของเรานะครับ ใช้ได้ในส่วนของ Android นะครับผมนะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ